เฮ้ เดี๋ยวค่อยกินตอนเย็น คือน้องมาอ้อน แบบไม่รู้ว่าอ้อนทำอะไร แล้วก็เดินไปที่ถ้วยข้าว แล้วเราก็ไม่ได้ไปเทอาหารเปียกให้เขา เขาก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็ อย่างที่เห็นเลย ไม่มองไม่คุย อาหาร เราจะให้น้องอะกินอาหารเปียกเฉพาะช่วงตอนเย็น อ่ะวันนี้วันวันนี้เราหยุด เราหยุดจากงาน แล้วทีนี้เราอยู่บ้าน เขาก็มาอ้อนเขาอยากกินอาหารเปียก